ตอนนี้น่ะหลายหน่วยงานพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำในคลองแม่ข่าที่เน่าเสีย แล้วก็เป็นโครงการที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำโดยนะฮะกรมควบคุมมลพิษนะฮะก็บอกว่าคลองแม่ข่าเนี่ยหรือว่าน้ำแม่ข่าเป็นคลองธรรมชาติที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มานานนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ไหลผ่านอำเภอแม่ริมอำเภอเมืองอำเภอหางดงก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำปิงแต่ที่ผ่านมาเจอกับปัญหาน้ำเน่าเสียเพราะว่าเขาไปตรวจสอบคุณภาพน้ำแล้วอยู่แค่ในระดับเกณฑ์พอใช้เนื่องจากว่าพอไหลผ่านพื้นที่เมืองเนี่ยคุณภาพน้ำจะเสื่อมโทรมลง
อืม ค่ะ อืม
จึงจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาน้ำใหม่ปรากฏว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจนทำให้ตอนนี้นะครับถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในบางส่วนแล้วโดยเฉพาะในจุดระหว่างสะพานระแกงถึงชุมชนฟ้าใหม่ประตูก้อมระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรที่ทางเทศบาลเชียงใหม่ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ระยะที่หนึ่งจนเกิดความสวยงามได้รับสมญานามว่าเป็นคลองโอตารุ